รัชกาลที่หนึ่งเดินทางมาถึงเชียงใหม่ในฐานะของทหารของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี รัชกาลที่สองมาถึงเชียงใหม่ในฐานะของแม่ทัพของพระบิดา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่สามไม่เคยได้มาในดินแดนแถบนี้ รัชกาลที่สี่ก็เช่นกัน รัชกาลที่ห้าแม้พระองค์จะมีชายาเจ้าเป็นองค์หญิงแห่งเมืองเหนือนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ แต่มณฑลพายัพแห่งนี้ พระองค์ไม่เคยได้เสด็จเลย รัชกาลที่หกมาถึงเชียงใหม่ในขณะที่เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร รัชกาลที่เจ็ดมาถึงเชียงใหม่ในฐานะของพระมหากษัตริย์ประมุขแห่งสยามประเทศ ซึ่งหากจะว่าไปแล้ว พระองค์เป็นพระเจ้าแผ่นดินพระองค์แรกในราชวงศ์จักรีที่เสด็จถึงเชียงใหม่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยามช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่า ซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสาม รัชกาลที่เจ็ดประพาสเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเสด็จมณฑลพายัพในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้ามีการเตรียมการอย่างยิ่งใหญ่โดยเฉพาะในเมืองเชียงใหม่ ซึ่งจะใช้เป็นที่ประทับกว่าสองสัปดาห์ก่อนการเสด็จพระดำเนิน เจ้าดารารัศมีพระราชชายา ทรงมีพระหัตถเลขาถึงกรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพหลายฉบับ มีใจความตอนหนึ่งว่า หม่อมฉันเพิ่งได้รับเมลแล้วนี่เอง มีความยินดีมากที่จะเสด็จขึ้นมา การรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัว หม่อมฉันรู้สึกอึดอัดเหมือนกัน ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์เพราะยังไม่เคยมีพระเจ้าแผ่นดินจะเสด็จขึ้นมาเลย สมเด็จชายก็มาทรงกะไว้บ้างแล้ว ว่าจะมีแห่เครื่องสูงจะเอาขึ้นมาจากกรุงเทพ และจะตกลงกันอย่างไรก็ยังไม่ทราบ ที่จะรับเสด็จคราวนี้เจ้าหลวงอยากให้ประทับที่บ้านของท่าน ส่วนเครื่องหม่อมชั้นรับสนองพระเดชพระคุณด้วยความเต็มใจ เชิญท่านผู้หญิงใหญ่ท่านภูลท่านพิไลเจ้านายเล็กๆเหล่านั้นขึ้นมาด้วยหมู่นี้หม่อมฉันเงียบเหลือเกินอยากหาคนคุยด้วย ต้องขอประทานโทษที่ไม่ได้ถามข่าวเรื่องของท่านวุฒิสิ้นพระชนม์หม่อมฉันเพิ่งทราบจากพระยาเพชรเมื่อได้รับลายพระหัตถ์นี้เอง หนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้อ่านขอทูลถามข่าวมีความเสียใจอย่างมาก อากาศที่เชียงใหม่เวลานี้มีฝนบ้างแต่ร้อนยังไม่หายลายพระหัตถ์ลงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า อย่างที่เกริ่นกล่าวไปว่านี่เป็นครั้งแรกของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่เสด็จถึงล้านนาเป็นพระองค์แรก